สาระน่ารู้ Cooler Master
พี่หยองครับอ่าอันนี้มีคนสงสัยมาครับว่าจอโค้งกับจอแบนเนี่ยมันมันใช้งานต่างกันยังไง
ในความคิดของผมนะครับ จอโค้งอ่ะส่วนใหญ่จะเป็น panel ของ วี เอ ถูกทำมาเพื่อแก้ไขปัญหาของการเรียงเม็ดสีที่อยู่ที่จอตัว วี เอ เนี่ยถ้าถ้ากางออกมาแบนเนี่ยมันจะอาจจะมีเงาดำหรือมุมอับของตัวเม็ดสีที่ทำให้การมองสีเนี่ยอาจจะผิดเพี้ยนไปเขาถึงทำตัวจอที่โค้งเข้ามาส่วนใหญ่จะอยู่ในไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่ไม่ว่าจะเป็น สามสิบสอง สามสิบสี่ ขึ้นไป ยี่สิบเจ็ด ก็มีละนะครับสำหรับบางคนที่ต้องการ ยี่สิบเจ็ด curve ในเรื่องของการใช้งานจอแบนและจอโค้งในส่วนตัวของผมถ้าเป็นจอขนาดเล็กนะครับไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยการใช้จอแบนเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราจะตั้งระยะใกล้หรือระยะไกลเนี่ยมันอยู่ที่ระยะของการมองของสายตาแต่เมื่อไหร่ที่เราใช้จอตั้งแต่ สามสิบสอง ขึ้นไปที่เป็นจอแบนนะครับเราต้องตั้งระยะของจอเนี่ยถอยห่างออกไปจากสายตาเรามากขึ้นยิ่ง สามสิบสอง สามสิบสี่ หรือ ห้าสิบ ถ้าจะมีที่เป็นจอแบนซึ่งถ้าเราเอาจอแบนมาไว้ใกล้ตัวเกินไปหรือว่าการทำงานบนโต๊ะเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้การมุมมองเนี่ยค่อนข้างลำบากในการมองกระจายสายตาไปด้านข้างดังนั้นการเลือกจอโค้งบีบเข้ามาเนี่ยทำให้เราไม่ต้องหันสายตามองไปที่ด้านข้างเนี่ยไกลออกไปเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าจอโค้งส่วนใหญ่อย่างเช่นบางยี่ห้อ สี่สิบเก้า นิ้วโค้งมาเลยรวมถึง Cooler Master เองก็มีจอระดับ ห้าสิบเจ็ด นิ้วที่เป็นจอ curve ซึ่งเราสามารถวางจอ curve เนี่ยเข้ามาใกล้ตัวได้ด้วยความโค้งองศาของตัวจอนะครับเราสามารถขยับตัวจอเข้ามาได้ใกล้ขึ้นโดยที่เราหันมุมมองได้ค่อนข้างชัดเจนนี่คือการเลือกใช้ในส่วนตัวของผมนะนี่ผมต้องบอกก่อนว่านี่เป็นการส่วนตัวถ้าจอแบนระดับ ห้าสิบเจ็ด นิ้วรับรองถ้าเอาไว้ใกล้ตัวเนี่ยคุณดูรายละเอียดได้ไม่หมดหรอกและมองยากด้วยต้องวางจอไกลออกไปซึ่งก็อาจจะมองรายละเอียดเล็กๆไม่ถนัดเพราะฉะนั้นจะเลือกใช้จอแบนหรือจอโค้งผมคิดว่าอยู่ที่ขนาดของจอและลักษณะการใช้งานเป็นหลักนะครับ ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของทาง Cooler Master ก็สามารถคลิกเข้ามาใน Facebook Fanpage ของทาง Cooler Master Thailand ได้นะครับเราจะมีน้องๆแอดมินคอยตอบคำถามเชิงลึกรวมถึงบางครั้งเราอาจจะมีผลการทดสอบให้เห็นเป็นรูปธรรมเลยด้วยซ้ำนะครับก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามกันในเพจได้ฝากกด Subscribe Like Share ในช่อง YouTube ของทาง Cooler Master ด้วยนะครับผม
สาระน่ารู้ Cooler Master